ครับอร่อยไหม ให้สาวสวยของเรากินให้ดูนะ ครับผมวันนี้เสียดายนะเจเนียนไม่ได้มาด้วยปกติผมจะไปกับเจเนียนตลอดนะครับ เจเนียนเขาไป เที่ยวมาเลเซียครับ ผมใช้ไปซื้อ ไมโลเอเนจีคิว ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า ครับ ผมเดินมาสักพักก็เหนื่อยแล้วฮะก็ แวะเซเว่นนะครับสาขานี่ครับใต้ห่างพัทยาใต้ซอยสิบสามนะก็เขาจะมีนี่ขายครับนี่ครับ เป็นม็อกเทลนะครับ มาการิต้ากับนี่ครับไหมไทย ขายที่เซเว่นนะครับก็ราคาห่อละสามสิบบาทนะครับไม่แพงไม่แพงอร่อยดีครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้โอปอมาเห็นเอ่อน่าจะเป็นเขาเรียก นกกระทาหันร้อนนะคะ ก็อยากจะลองกินเพราะไม่เคยกินเนาะลองสักตัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสั่งกันเนาะ ตัวเดียวอะค่ะ
อ่า ครับเป็นนกกระทาหันร้อนนะครับ นี่ครับ เจ้าแรกของสุโขทัยนะครับนี่ครับนี่ครับ ป้าครับ
ตัวเดียวก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลอง
เนี่ยน่ากินนะ หอม กลิ่นหอมมากครับ นี่ปอกินให้ดู อันนี้ไหมครับผมวันนี้คนเยอะนะคนเยอะนะ นี่ครับดูครับ วิวนี่ครับหันกันร้อนๆเลยฮะ ดูนี่ครับ
ไม่เคยมาด้วยนะ
เป็นไงกินเลย
ได้แล้ว กินให้ดู ต้องอร่อยเพราะว่าหอมมาก
หอมไหม ให้กินก่อนนะ
อืมน่าจะกินทั้งกระดูกได้ด้วยนะ
เขากินทั้งกระดูกกินทั้งกระดูก
กินทั้งกระดูก
กินได้หมดกินได้หมดเคี้ยวเลย
อืม
พอเคี้ยวได้ปะล่ะ กินด้วยดิกินคนเดียวได้ไงวะ
หอมมาก
ไป ขอบคุณมากนะครับพี่ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
อืม อืมอร่อยอ่ะ มันเคี้ยวได้หมดเลยอ่ะ อืม มัน มันเหมือนไก่เอาเป็นหนักได้มั้ย
อยากกินอ่ะ
ครับ
อยากกินอ่ะ
รสชาติมันเหมือนอะไรเหมือนไก่เหมือนอะไร
บอกไม่ถูกอ่ะแต่อร่อยมาก
ไม่ให้มัน บรรยากาศที่ พัทยานะครับวันสงกรานต์ที่พัทยานะวันไหลนะครับ คึกคักมากครับยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะที่นี่ เราพาชมสาวๆนะครับ นี่มันกันใหญ่เลยจ้าโอ้โห สุดยอดครับ เซ็กซี่ครับเซ็กซี่ค่ะ บรรยากาศร้านนี้ครับ บอกไปยังไงร้านนี้ จะเลยจะเลย คือตรงนี้มันมากครับผมชอบตรงนี้มาก ตรงนี้มันตรงนี้มันจริงผมชอบตรงนี้ครับ
นะคะข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมากข้างหลังมันมาก
ชูนิ้วกลางหน่อยชูนิ้วกลางหน่อย
กลางนะคะ
ชูนิ้วกลาง
ไม่ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
ผมว่าผมจะไม่เดินแล้วร้านนี้มันสุดแล้วฮะ ร้านนี้มันสุดแล้ว
ขอเสียงให้อาลีมาสาด้วยครับที่มาสนุกกันในเวทีขอเสียง
นี่ นี่มันมากครับสาวๆนะครับโอ้โห อันนี้ก็เต้นเขาไว้ มีเด็กๆเลย น่ารักมากครับบรรยากาศสนุกสนานครับที่นี่ครับ
ไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับผัวนะ
สนุกสนานนะครับสาวๆเต้นกันเต็มเลยฮะ เด็กๆนะครับ
เด็กมาก
เด็กๆวัยรุ่น
ใสๆค่ะ
ใสๆนะครับมีทุกรูปแบบนะฮะที่นี่ สาวๆเด็กๆ ไม่ได้แล้วก็ใช้ GoPro ห้ากันน้ำ stabilizer ชุดนั้นก็แค่น่าประมาณ สองหมื่นสอง พัน ดูบรรยากาศครับ ยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะครับ ไม่แน่นะข้างในพี่ว่าจะ ครับตอนนี้เรากำลังกำลังจะเดินไปที่ Walking Street นะครับ ก็เดินผ่านมารอบแรกแล้วเดี๋ยวรอบที่สอง เราเข้าไปดูอีกรอบนะครับ น่าจะสนุกกว่าเมื่อกี้เพราะยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะที่นี่ นี่ครับ Walking Street พัทยา บรรยากาศนะครับ เดินถอยหลังอยู่ กล้องสั่น ไม่ได้อะ ดูนะครับ เนี่ย Walking Street ครับผม ก็ตอนนี้ผมเดินกลับมาที่ Walking Street อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเดินผ่านไปรอบแรกเมื่อตอนเย็น ผมว่ายิ่งบรรยากาศแล้วยิ่งดึกน่าจะน่าจะยิ่งคึกคักนะ ผมว่ายิ่งดึกก็ยิ่งมี คนเดินเข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ ที่ไหนเซเว่นนะเซเว่นรอเซเว่น
น่ารักมากเลยอ่ะ
นะ
น่ารักมาก
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
น้องเพลงกัน
บรรยากาศนะครับ โอ้โหครับ เดอะ Stone House น่าเข้ามากเลย ตรงนี้ ตอนนี้ก็ทางจะมันเหมือนกันครับตรงนี้ บรรยากาศนะครับ สนุกสนานกันมากครับ